ตอนนั้นก็คือแบบรู้สึกเครียดเลยอย่างแรกอันดับแรกคือเครียดแล้วก็รู้สึกแบบว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็คือรู้สึกแย่แบบหดหู่หัวใจเอาแบบไม่อยากจะทำอะไรครั้งแรกเลยอ๋อก่อนที่ จะเป็นคือไม่มีอาการอะไรแบบบ่งบอกให้รู้เลยว่าเราจะเป็นนะคะแล้วก็พออยู่ๆมาเราก็รู้สึกร่างกายอ่อนเพลียเริ่มไม่มีแรงอะไรเงี้ยก็เลยไปโรงพยาบาลก็เลยรู้ว่าเป็นค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นไม่มีอาการเพราะเป็นปุ๊บเราก็เลยต้องเจาะเลือดแล้วก็ฟอกเลยอะค่ะมันก็เหมือนเราความรู้สึกก็คือว่าโอเคไม่มันก็คือเราต้องรักษาตัวแหละแต่ความรู้สึกทางจิตใจเหมือนแบบเราต้องไปนอน4 ชั่วโมงเนี้ยนอนอาทิตย์นึงหลายวันเนี้ยมันก็รู้สึกเหมือนเราทำอะไรไม่ได้จากที่เราไปไหนได้เป็นกิจวัตรเนี้ยเราก็จะต้องมาคอยแบบว่าต้องมาอยู่แต่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยอาทิตย์ละ3ค่ะครั้งละ4 ชั่วโมงเรา ไม่ได้ไปไหน ได้มากมายเพราะเราก็กลัวแบบต้องคอยระวังว่าจะต้องไปฟอกที่โรงพยาบาลแล้วก็แบบการกินอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปจากที่เรากินอะไรได้เราก็ต้องมาควบคุมอะไรเงี้ยดีเลยค่ะความรู้สึกคือแบบเราไม่ต้องมาคอยระวังว่าเราจะต้องไปฟอกไตอะไรเงี้ยคือเช้าตื่นมาไม่ต้องระวังแล้วอย่างตอนที่ฟอกไตคือเนี่ยเรานอนแล้วต้องคิดว่าพรุ่งนี้เราจะต้องไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเราไม่ต้องคิดอะไรแล้วคือแบบสบายเช้าตื่นมาก็คือไม่ต้องไปรออยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะเหมือนมีคนแนะนำมาว่าเขาที่นี่ไวด้วยแล้วก็ดีด้วยอะไรประมาณเนี้ยคุณหมอก็เก่งอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะรู้สึกดีแล้วร่างกายแล้วอันดับหนึ่งคือร่างกายเราดีค่ะคือแบบว่าเราไม่มีการเพลียไม่มีการอ่อนแรงอะไรคือเหมือนร่างกายเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นชัดเจนคือจิตใจหนึ่งสองคือเวลาค่ะ คือเวลาที่เรามีมากขึ้นจิตใจเราก็รู้สึกว่าดีขึ้นเราไม่ต้องเป็นคนไข้ที่ต้องนอนตลอด พอปลูกถ่ายไตก็คือเราก็ดูแลตามคำแนะนำของคุณหมอแต่สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องควบคุมอาหารเพราะว่าถึงเราจะเปลี่ยนไตแล้วเรามีไตแล้วปกติแต่เราก็ต้องควบคุมเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นอีกรอบนึงค่ะ ประทับใจแล้วประทับใจคุณหมอประทับใจเจ้าหน้าที่ประทับใจทุกคนเลยเพราะว่าการดูแลดีมากการแนะนำก็ดีมากทำให้เราเข้าใจง่ายแบบ แนะนำเป็นธรรมชาติบอกเราให้เราแบบ ทำตามได้แบบไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรคือแนะนำดี ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าใครที่เป็นก็อยากให้ลองคิดดูว่าลองมาปลูกถ่ายไตดีกว่าเหมือนเราได้ชีวิตใหม่เหมือนเราได้เกิดใหม่เพราะว่า ตอนนั้นเรารู้สึกมันแย่แต่พอเราได้ปลูกถ่ายไตใหม่แล้วเหมือนชีวิตเราดีขึ้นเราได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อค่ะก็คือหนึ่งเลยอันดับแรกคือการกินของเราอะไรเงี้ยเราต้องควบคุมการกินของเราอย่ากินแบบว่า กินอะไรที่มันแบบอันตรายเสี่ยงกับร่างกายรสจัดอย่างเงี้ยของทอดของมันอะไรเงี้ย เราควรจะต้องระวังตรงนี้มากกว่าเพราะว่า ถ้าไม่งั้น มันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะมาเสียใจทีหลังมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ